บ่ต้องไปกดมันเลย เบิ่งโทรทัศน์หั่น ไปกดเดี๋ยวกัน อันนี้
ชมภาพยนตร์อย่างสนุกสนานของ
ตัวนี้ละมันตั๋วให้คนหลงไปกดปั๊บเข้าไป มันก็ไปตั้งเขาอีก ตั้งเขาอีก ร้อน ร้อน ร้อนจริงๆ นะจ๊ะ ครับ ทักทายสบายดี มากินข้าวด้วยกันเด้อ ทานข้าวด้วยกันนะครับ มาทานข้าวนะครับทุกคน ขอบคุณครับ สวัสดีที่ติดตามนะครับผม ข้าวเย็น ข้าวเย็นครับ ขอบคุณ30 ล้านดวงตานะครับผม มีขนมจีนต้มจืดนะครับ แล้วก็ป่นแห้งนะครับ แล้วก็ คั่วชิ้นนะครับคั่วชิ้นแล้วก็ทอดปลานะครับ แล้วก็ ยังบุ ไม่ใช่ยังไว้ทานบุ
สระผมล้างหน้าอาบน้ำได้เพราะเขาอ่อนโยนมาก
แผนกกินอย่างเดียวครับ มาครับมา มานำกันนะครับ
กลิ่นเท้ากลิ่นรักแร้นะหรือว่าคราบดำๆตามร่างกายของเรานะคะก็เป็นซอกคอ
ครับ
ขาเหนียวต่างๆตัวนี้ช่วยได้และที่สำคัญเลยตัวนี้นะคะช่วยได้ก็คือ
ผักก็เยอะ
ทุกอย่างมันเก่ง เก่งไปหมดเลยดูมือนิ้วชี้กันนะ
กินบ้านๆครับ
ต่อไปนี้เพิ่งจะเริ่ม
กินง่ายๆรีบ
ถ้าหมดขวดนี้รับรองเลยว่าผมนี่จะขึ้นใหม่เลย
ๆวิถีชาวสวนครับผม นะ มาจ้ะ เมื่อก่อนชอบกินลาบวัวดิบ เดี๋ยวนี้ไม่กินแล้ว มันไม่ค่อยย่อยนะครับ ของแท้ เห็นหุงมัน ยังดีเนาะ ยังผลิตยังไงยังสิเห็นหงยังสิเห็นหง ชัดบ่สิแนมไปเห็นหวยหรือเปล่า ปั๊บ ปลากระไหล ไม่ได้ขนมจีน ข้าวเที่ยงนะครับ นี่แล้ว นี่แหละภาษาอังกฤษอะ มาครับน้องกันครับ ข้าวเที่ยงผมได้นี่ คนเคี่ยวกระท่อมนี่สิบ่ค่อยหิวข้าวนะครับ กาแฟวันละ11แก้ว
มาใส่เสื้อ ทีมทรูแบงค็อกมาเชียร์ที่สนามทรูบีจีสเตเดียมด้วยครับ และเรื่องราวอบอุ่นจากดาวรุ่งอนาคตไกล
มีป่นแห้งที่ชอบมากที่สุดนะครับ
เห็นสวรรค์กับตอนพิเศษ
แม่ก็จะ
The Life ให้ผลลัพธ์แล้วก็พัก
ชอบ ตำมาให้นะเขากินได้หลายมื้อนะครับใส่ตู้เย็นไว้
งงๆเลยครับ
ป่นแห้งครับ
ลั่นบ้างอะไรบ้างครับ รอรับชมได้เลยครับ
ลูกโดดครับ อันนี้ถือว่าพ่อโดดแล้ว
สาระความบันเทิงครบ3บริการเสริมพิเศษเพื่อเข้าถึงและครอบคลุมทุกคน โดยครั้งหน้า5ต่อมือตั้งแต่ตี 5 ถึงเที่ยงครึ่งและตี 2 ครึ่งถึงตี 3 ครึ่งของวันถัดไป ตี 5 บรรยายภาพตี 5 ถึง 6 โมงเช้า
ไอวิ่งมาที่โซฟาด้วยท่าทางลุกลี้ลุกลน เธอนำปืนใส่ในกระเป๋าเป้ และหยิบกระเป๋ามานั่งหลบหลังโซฟา
และตี 2ทำบรรยาย
มองไม่เห็นคอมเมนต์
ต่อเนื่องตี 5 ถึง 7 โมงเช้า
ปั๊บ คือ
เจ้าของมีเรียกเข้ามาเข้าห้องเลยดิ
ทำไมฉันไม่ให้เธอหยิบด้วยอะ
ขออนุญาตได้รับใส่ประแจก็ได้นะ ใส่ประแจไม่ได้นะครับ
ทางช่อง True for You
ใส่เสื้อกันฝนให้ไม่ได้นะแซ่บ
มีเรื่องมารบกวนเฮียหน่อย ไม่ใช่ปัญหาหรอกไม่ใช่ปัญหาของปัญหาของกูเฮีย
กินก้อนหมดแหละ
เฮียเฮียเป็นคนจีนแท้ๆหรือเปล่าครับ
แม่ไม่สบายแกนอนตั้งแต่กลางวันเลย แม่ไม่สบายเป็นเดือนกว่าแล้ว
ยาหมองน้ำเอเคียวอีปาเต้า
ยอดเหลียงนะครับ
ยาหมองน้ำ อีตากุกกลิ้ง
ใช้สูตรธรรมดาผ้าเปียกน้ำซักซ้ำให้ดูยังตาม ไม่อยากซักซ้ำต้อง
ปลูกผักกินเองครับผม
เท่าดาวลี่หอมนานเกินคาด
เวลาสัก30 นาทีนะครับ
หมอเป็นไงบ้าง
หมอเขาบอกว่า ไม่โดนจุดสำคัญไกลหัวใจอ่ะและให้ยาพารากินแก้ปวดมาแผงนึง
สงสารมาก
เฮ้ย แล้วทำไมมึงต้องขี่รถแหกด่านวะ
ผมกลัวน้าสองคนโดนตำรวจจับ
โคตรซึ้ง
ผมมาอยู่คนเดียวลุงยังไปต่อได้ แล้วทำไมมึงจึงต้องเสียสละเยอะขนาดนี้
ผมไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง
พี่ยุพินสวัสดีครับมาทานข้าว
ผมทำเพื่อพ่อ พ่อผมมาเขาใฝ่ฝันไว้มาก วันหนึ่งเขาอยากจะเป็นศิลปินที่โด่งดัง ได้ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตใหญ่ เพื่อให้ประชาชนมีความสุข และได้เห็นศักยภาพในตัวของเขา แต่แกดันมาตายซะก่อน
ผมอยากรู้ว่าพ่อเขาตายยังไง
หลังจากผมเล่า
ผมอยากรู้ผมเล่า
วันที่ 14 กุมภาพันธ์ ปี 28 ณ เนิน 1429 เขาช่องบก จังหวัดสุรินทร์ พ่อผมพาทหารทั้ง 11 นายออกลาดตระเวนแนวชายแดน เพื่อตรวจตาดูกองกำลังของข้าศึกว่าจะมีไส้อ่อนหนอนหรือเปล่า ในขณะที่กำลังเดินตระเวนอยู่นั่นเอง เท้าซ้ายของพ่อผมเหยียบไปเข้าไปแล้ว
ระเบิด
แต่เขารู้ได้ทันทีว่าเป็นของข้าศึก
รู้ได้ไง
เพราะมันมีกลิ่นแหนม
หัวเราะอย่างน้อ
แหนมสอดแนมพ่อผมตัดสินใจชักเท้าซ้ายออก เสียงเท้าขวาดังปิ๊กเขารู้ได้ทันทีว่าสิ่งอยู่
เอโรเล่
ผู้ใดอยู่ข้างหลัง
ปวดแผล
พ่อเขาเหยียบกับระเบิดมาช่วย พ่อผมสั่งให้ทหารทั้ง 11 นายลงมาที่กำบัง
ยังไม่เห็น
ตายแต่เพียงผู้เดียว
แบบนี้ไหม
พ่อผมตัดสินใจพุ่งลงระเบิดสุดตัว เสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวกึกก้องกัมปนาทเสียงสัญญาณแห่งการทำลายล้าง
ถ้าวีไม่ขยับ ไปไหน ต้องกดตัวนี้ปั๊บ กองข้อความทั้งหมด
ไปแอบมือเมียผู้พันอาบน้ำผู้พันก็จับได้เตะเอวหักตายคาที่ร้องยังหมาเลยครับ
ปั๊บ
วิญญาณของเขาเนี่ยยังวนเวียนอยู่ใกล้ๆผม แกยัง
นี่แหละมัน
ผมเลยอยากจะสานฝันให้มันสำเร็จ ฝัน
หัวลาบ
เขาเป็นใคร
ลาบง่วงกับหัวง่า
ฆ่ามาแล้ว 99 ศพ บอกถ้าครบ100 ศพเมื่อไหร่มันจะหยุดฆ่า
นี่กูคิดเล่นๆนะเว้ยมันฆ่ามาแล้ว99 ศพ
ครับ
ถ้ามันฆ่ามึงอีกคนนึง มันก็ครบ100พอดี
นี่กูอยากก็คงมาเตะปากมึงเลยเนี่ยคิดได้ไงวะเนี่ย
ก็กูบอกคิดเล่นๆไง
โอเคครับขอบคุณมากครับผม นี่ก็ไม่ขึ้นนานครับสัก3-4 นาทีนะครับ
เข้าไม่ได้ คุณไม่มีความผิดอ่ะ
วันเขาแล้วว่าจิขึ้นไปนอนบนสวนคือจินอนข้างล่างหรือก่อน กินข้าวแล้วก็นอน
ทำไมเข้าไปอยู่ในนี้กันหมดอ่ะ
สมน้ำหน้าพวกมันครับ
น้ำยาขนมจีนครับ
มึงไม่ต้องห่วงนะเว้ย กูจะดู
นี่มันกันนะ เป็นไง แบบว่า
พี่ซิ่ง มีคนถ่ายคลิป
พอดีพี่สาวมาจากสุราษฎร์นะครับ กับหลานชาย มาเยี่ยมคุณแม่ เลยทำกับข้าวเยอะ
ทีมงานประกวดดนตรีอ่ะเขาเชิญเราไปแข่ง โดยที่เรา
ลงมาเขากลับแล้ว เขามาตั้ง3 วัน ไม่รู้ว่าเขามา มัวแต่อยู่บนไร่
ยากเลยนะว่าชัด
ถ้ากระท่อมได้ขึ้นบนสวนแล้วรับรองไม่ลงมาง่าย โอ้ยเก้าเข่าเยอะ
ต่อไปนี้นะคะรู้สึกอ่อนเพลีย
มาครับมาไปน้อนี่เนาะ ยังไม่เห็นลุงเลย พี่บัวมาครับ สวัสดีครับ เห็นไหม ว่าจะดีดพิณ ไม่ดีดบ่ม่วนหรอก
กรณียกิจรักษาความมั่นคงตามแนวชายแดน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยโครงการหมู่บ้านแนวชายแดนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้ทำหน้าที่เป็นประดุจการสร้างรั้วบ้านที่แข็งแรงเพื่อความมั่นคงปลอดภัยของประเทศ
ครับ
และประชาชนไทยทุกภูมิภาคได้อย่าง
จำได้เมื่อก่อนตอนที่ทำช่องใหม่ๆ เที่ยงคืน กินข้าวเที่ยงคืนเนาะ เก็บเวลา เก็บชั่วโมง ยอดวิวมื้อละ 500-600 700 โอ้ย ดีใจเพิ่น
เที่ยวทั้งหลาย
อ๋อ ที่เขากินกับหมี่เห็นไหม นี่ขนมเสร็จแล้ววะ ย้านเนาะ ย้านแต่บ่ได้ ย้านแต่เฮ็ดผิด ผู้ใดบอกว่าทำอย่างนั้นจะได้ชั่วโมงเยอะ นอนให้คนเบิ่งก็ยังเฮ็ดเนาะ เอาสากกับครกคากันไว้
จะได้รับสิทธิ์
คนก็เบิ่งหลาย
รับสร้อยคอทองคำ 10 สิทธิ์ครับทุกท่านครับ
คนเบิ่งหลายก็เฮ็ดไปทั่วทีป ทำท่านอนหลับ ให้เห็นแต่โตนะ บ่ให้เห็นหน้า แล้วก็เอาอีกเครื่องหนึ่งมาเบิ่งตัวเอง เบิ่งยอดวิว นี่มัน 200 ขยับนิดนึงปุ๊บก็ขึ้น 300 อย่างเงี้ย ก็เกี่ยงกัน โอ้ย คันสมัยนี้เปิดข่าวเอาก็ได้ เฮ็ดบ่เป็นแต่ก่อน 17 นาที โอ้ ได้ 30 นาทีบ่น้อยเนาะ สิอิ่มก่อน เอาจัก 20 นาทีก็พอละ เหมือน ไป เพิ่นขึ้นทีละ 25 นาที 20 นาที แต่มันขึ้นทุกวัน มี 2 วันมันขึ้นทีนึง 3 วัน ขึ้นมาทุกวัน ย่านเขานั่นก็เปิดข่าวทิ้งไว้แล้วทำงาน เดี๋ยวเขาจะมาให้เป็นพี่น้อง ตัดเอาตะกองมาลงอีก คิดฮอดพี่ฮอดหมู่ฮอดพวกฮอดนุ่งฮอดน้อง ยอดเหลียง ยอดเหลียงนะครับ กับป่นปลาแห้ง ป่นปลาบ่ ป่นปลาทูได้หังบ่ใส่อัน ใส่น้ำ ป่นแห้ง มันจะกินได้หลายวัน ก้มกินข้าวกินยาก ปกติกินบนโต๊ะ มึงโฆษณาขายยากับเป็นกี่ปะ ครับ ผักก็เยอะแต่มัน ไม่เยอะ
น่ากลัวมากค่ะตาแดงแบบนี้นะคะ อื่นก็มีแค่อย่างประมาณ4 ตัว 5 ตัว
2XL เอามาฝากด้วยนะครับไซส์ที่หายากมากๆตัวนี้ผมว่าวัดจากเอวดี
วัดจากเอวหรือสะโพกดีคะพี่ วัดจากเอวอย่างเดียวนะ
ผมสะโพกถ้าอยากวัดก็ดีเหมือนกันเพราะให้มาเทียบทั้งสองอย่าง
เลยนะครับคุณผู้ชมรายงานของสาจีนเนี่ยบอกว่าพี่น้องรวมทั้งพ่อลูกประชาธิปัตย์เนี่ยถูกส่งตัวให้กับทางการจีนก่อนหน้านี้หลังจากที่มีรายงานจากกองกำลังในพื้นที่ชายแดน เป็น pattern จากทาง
บ่แน่ว่า
กระเป๋าเขามีการเย็บ
ตื่นขึ้นมาตีสองตีสามนั่งดีดพิณก้องก้องก้อง ผู้เฒ่าจ่ม แล้วบ่จ่มนะครับเล่นดนตรี พิณแคนซอ แซกโซโฟน ไอ้หยังก่อนที่เขาเล่น แอคคอเรียนเขาเล่น ปี่ เป็นหมด แต่เคยเห็นแต่น้อยๆดอก แต่ใหญ่มาบ่เคยเห็นเลาเล่นจักเทื่อ เมื่อก่อน มีวงหมอลำครับของป้าของอะไร พ่อก็เป็นนักดนตรีวงหมอลำเมื่อ 40 กว่าปีที่แล้ว อิ่มเด้อบัด อิ่มก็สิได้ลงเด้อ 30 นาทีแล้ว ขอบคุณพี่บัวนะครับ ขอบคุณพี่ยุพิน ตบมือบ๊ายบายได้นะครับ นี่นะ อีกชื่อหนึ่งเห็นไหม ภาษาอังกฤษเห็นไหม อ๋อ พี่โกศล ขอบคุณครับ พี่โกศล ขอบคุณหลายๆ เด้อ CHAI ชัย ชัย ปัญญา เนี่ยไม่เห็นเลย พี่สาลิกา โอ้ ภาษาอังกฤษนี่ผมอ่านบ่ออก ขอบคุณนะครับผม สำหรับคลิปนี้กระท่อมพิณแคนขออนุญาตลงเวทีก่อนนะครับเด้อ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ ตรงนี้แหละผมกินข้าว แต่กระท่อมเยอะ ขนมจีนก็มี แต่คือสิมันบ่ได้แล้ว ขอบคุณครับผม ปั๊บ